มาตามกันต่อค่ะ วันนี้วันล่าสุดนะคะ ในการทำงานทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ ที่หนองแค อำเภอโนนสุวรรณนะคะ ช่วงเก็บงานพี่น้อง ตอนนี้ลุ้นอยู่อย่างคัก ลุ้นจารย์วุฒิสิติดลมพี่น้อง หม่องนี้เป็นหม่องป๋าเจาะขุดหลุมฝังขี้ตม แต่บ่รู้ว่าจารย์วุฒิฮู้บ่ <laughs> แต่เขาน่าสิบอกกันแล้วล่ะ เฮาก็ได้แต่นั่งลุ้นให้กำลังใจ ส่วนป๋าเจาะนะคะ ขึ้นไปทำแต่งสโลปอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เอาออกไปแล้ว ออกไปแล้ว จวดจ้าด ของแท้เลย สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา บรรยากาศเก็บงานนะคะ ล่าสุด ส่วนรถดำก็จอด นี่นะคะ รถดำจอดเหลืออยู่สองคัน อีกสองคันไม่รู้ไปไหน เกิดอะไรขึ้น จารย์วุฒิเนี่ยบ่เห็นหุงเนี่ยพี่น้อง ขี้ตมฟาดเจ้าของ ต้องลงมาล้าง เอาน้ำเปล่าล้างกระจกนะ แผนกคุมเชิง <laughs> แผนกให้กำลังใจ เบิดบักถั่วไปถุงหนึ่งว่ะพี่น้อง <laughs> เนี่ย เขาพากันไปไสบ่รู้ เจ้าของมานั่งเฝ้าแต่แมคโคร เฮ็ดคือจั่งเด็กน้อยบ่เคยเห็นแมคโครนี่แหม บ่ต้องย้านอยู่ลุ่มเด้อจารย์วุฒิ ป๋าเจาะเอาอันต้นตาลมาวางไว้รอแล้ว <laughs> วางแผนไว้อย่างดี <laughs> สายลุย สายลุย จารย์วุฒิ สงสัยโกเบความร้อนขึ้น หมูบอยู่กับหม่องเลยพี่น้อง ความร้อนขึ้นแฮง ต้องพักจักคราว แล้วก็จั่งไปต่อ ส่วนป๋าเจาะงมๆ ซาวๆ อยู่มูน มุมนู้น ส่วนรถดำก็นอนเวร บางส่วนก็อยู่ฝั่งหนอง บางส่วนก็อยู่เทิง อบต. นะคะ มีหลุมป๋าเจาะ